การที่จะเลือกใช้สกินแคร์สำหรับคนที่เป็น sebderm โรซาเซีย หรือสิวเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเลือกใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ เพราะเนื่องจากผิวของเราเนี่ยไม่แข็งแรงเท่าผิวปกติ ที่เราเห็นกว่าจะได้เป็นเซรั่มตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเราพัฒนากันมาเกือบสองปี ก็ลองไปแล้วกว่า สามสิบ สูตร ถึงจะได้ผลิตภัณฑ์ที่คิดว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ ป้าก็ชื่อสัทนีกิติยาดีใสนะคะ เรียนจบปริญญาตรีเภสัช ปริญญาโททาง medicinal chemistry เคมีของยาอยู่มาจากอเมริกานะคะ จบมาก็มาทำงานทางด้านบริษัทยาอยู่มาเกือบสิบ สิบปีได้ แล้วจากนั้นก็มาทำงานทางด้านวิจัยทางด้านพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ถ้าอยู่ในสกินแคร์จริงๆก็ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี ก็ผลิตมาแล้วก็รวมๆกันก็หลายร้อยแบรนด์นะคะ ทั้ง mass market medium market premium market การทำงานในฐานะที่เป็นเภสัชด้วยนะคะ จะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ผลให้มันดีนะคะ แล้วก็จะต้องปลอดภัย สองคำนี้จะต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในสินค้าที่เราทำ ไม่ว่าจะในระดับไหนก็ตาม จะต้องมีสองคำนี้คือ efficacy and safety ก็จะต้องวางแผนดูเนื่องจากเราไม่อยากจะทำอะไรที่มันเป็นยาใช่ไหมคะ คุณหมอรักษาดีอยู่แล้ว ไปหาคุณหมอ คุณหมอก็ให้ยาตรงจุด เราก็จะต้องทำสูตรขึ้นมาที่จะช่วยประคับประคอง ช่วยเสริมการรักษาของหมอให้ได้ผลดีขึ้น แล้วก็หายเร็วขึ้น บรรลุจุดประสงค์ของหมอด้วย แล้วก็เราก็ดีใจด้วยที่ว่าคนไข้หายได้ ก็จึงมองใน concept ของการเลือกสาร active ตัวหลักที่ช่วยประคับประคอง สร้าง skin homeostasis คือช่วยทำให้ balance ของผิว และทำให้ลดการเกิด consequences ผลต่างๆ ที่มันเกิดจากการที่มีไขมันเพิ่มขึ้น มันก็เลยทำให้เราต้องอ่านแทบทุกตัว เลือกตัวไหนที่มันจะสัมพันธ์กับตัวไหน เลือกบริษัทที่มีผลการทดลองที่น่าเชื่อถือได้ จริงๆ ใน in vivo in vitro นะคะ มีกลไกการทำงานที่อ่อนโยน เป็นกลไกการทำงานที่เป็นธรรมชาติกับผิวปกติระบบปกติของร่างกายอยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่จะทำให้เกิดผลเสียหรือว่าเกิด side effect กับ ผิวเลย เพราะทราบว่าผิวที่กำลังรักษาเนี่ยบอบช้ำมามากแล้วนะ เราก็ไม่ต้องการซ้ำเติมอะไร การที่เราจะเข้าไปช่วยอาการของ sebderm เนี่ยเราต้องรู้ว่า หนึ่ง ผิวเนี่ย over sensitive มากต่อสิ่งยั่วยวนข้างนอก external stimuli ที่เข้ามากระทบเรา เราก็จะเกิด reaction ทันทีใช่ไหมแพ้บ้างบวมบ้างคันบ้าง แล้วก็เห่อแดงขึ้นมา เราก็ต้องตัดวงจรตรงนั้น วางแผนที่ว่าทำยังไงเอาตัวให้มัน soothing calming pacifying สถานการณ์ตรงนั้น เพื่อจะได้ลดการรู้สึกอักเสบ การรู้สึกคันยุกยิกอย่างเงี้ยแพ้ อันที่สองก็คือเลือกตัวที่มา ลดการสร้างไขมัน เพราะเรารู้ว่า sebderm เนี่ยผลก็คือมันมี over active over production ของ sebum ใช่ไหมคะ จาก sebaceous gland คือมีการผลิตไขมันมากเกินไป ทำให้เซลล์ทั้งหมดเนี่ย over active ไปหมดเลย เกิดปัญหาขึ้นมากมายต่างๆ strategy อันที่สาม เซลล์ขาดน้ำแน่ เพราะว่าเซลล์ของคนที่เป็น seb derm เนี่ยผิวก็หลวมๆ เซลล์ข้างในก็หลวมๆ ไม่แน่น ไม่กระชับ ไม่เต่งตึง lipid barrier ก็อาจจะถูกทำลายบางส่วน สูญเสียน้ำ สูญเสียไขมัน สูญเสียน้ำไป เราก็ต้องเพิ่มน้ำในเซลล์แต่ละชั้นให้แน่ใจว่ามีน้ำมากเพียงพอและจะอยู่ได้นาน แล้วก็น้ำจะมีการ circulate ไปในระหว่างนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าถ้าทั้งสาม strategy นี้เอามาช่วยในการสร้างสินค้าตัวนี้ ก็จะช่วยเป็นตัวชูโรงให้ช่วยแบ่งเบา แล้วก็ค่อยๆบรรเทาอาการของ sebderm ได้ในที่สุด ที่เราเห็นกว่าจะได้เป็นเซรั่มตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเราพัฒนากันมาเกือบสองปี ก็ลองไปแล้วกว่า สามสิบ สูตรนะคะถึงจะได้ผลิตภัณฑ์ที่คิดว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ คิดว่ามั่นใจว่าได้ผลแล้วก็ปลอดภัย ถ้าเราเซปเดิร์มเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือผิวหน้าความมันก็จะลดลงละความแดงก็จะค่อยๆจางลง มันจะไม่มีการอักเสบมากกว่านั้น มีแต่จะลดลง ไม่ไม่เห่อไม่ไม่มากไปกว่านั้นนะสิวขึ้นมามันก็จะค่อยๆน้อยลงยุบลงยุบลงเองนะคะค่ะก็จะเป็นจุดแรกที่จะเห็นชัดเจนแล้วตรงนั้นก็จะเห็นชัดขึ้นเมื่อเดือนที่สอง ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Active ดีๆ จากบริษัทผู้ผลิต ขอบคุณคุณหมอผิวหนัง ขอบคุณทีมนักวิทยาศาสตร์ ของบริษัทเซเดมาโครดาเซปิกที่สามารถจะทำสินค้าที่ Active ที่ดีมากๆออกมา หน้าที่ของคุณป้าก็คือเอามายำรวมกันที่ถูกทำให้แต่ละตัวมันได้ออกฤทธิ์เต็มที่ของมันในสูตร มันจะได้ช่วยประสานผลขึ้นมาให้ดีขึ้น เมื่อคนหายคนมีรอยยิ้มกลับคืนมา คนมีความสุข มีความมั่นใจใช้ชีวิตปกติได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นของขวัญที่สูงสุดแล้วสำหรับคนที่ผลิตขึ้นมา อันนี้เป็นรางวัลของดิฉันที่ภูมิใจมาก คุณป้าก็ภูมิใจที่สุดตรงนี้ค่ะ